อารีป้องสีดาครับ วัฒนธรรมจังหวัดยโสธรครับ
สำหรับชุดไทยพระราชนิยมทั้ง 8 แบบนะคะ คือชุดไทยที่ตั้งชื่อตามพระตำหนักและพระที่นั่ง มีที่มาจากการที่สมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จประพาสยุโรปและอเมริกา
ผู้แสดงแบบชุดไทยนะครับ อาภรณ์นะครับ และท่านดรจุรีรัตน์พินิจมนตรีครับ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขต 2 ครับ
ซึ่งท่านดรจุรีรัตน์นะคะ ท่านได้ไทยจักรพรรดิค่ะ ซึ่งชุดไทยจักรพรรดินะคะ เป็นชุดไทยสบายจีบทำด้วย
อำเภอคำเขื่อนแก้วครับ
และทั้งสองท่านนะคะ ก็ได้แสดงแบบชุดไทยพระราชนิยม ที่เรียกว่าชุดไทยจิตรลดาค่ะ ซึ่งชุดไทยจิตรลดานะคะ เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายค่ะ ซึ่งชุดไทยจิตรลดามีลักษณะ
พร้อมด้วยคุณรันดาวีรพันธ์ครับ สวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ เป็นการสวมใส่ที่ทรงคุณค่าจริงๆครับ
ซึ่งทั้งสองท่านนะคะ ได้สวมใส่ชุดไทยบรมพิมานค่ะ ซึ่งชุดไทยบรมพิมานนะคะ ตัวเสื้อและผ้านุ่งจะติดกันเป็นชุดเดียว
ท่านต่อไปนะครับ คุณสุกัญญายิ่งแม่นสม คุณอวยพรสมศักดิ์นะครับ และคุณปราณิสาชัยนากรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอคำเขื่อนแก้วครับ
ซึ่งทั้งสามท่านนะคะ ก็ได้สวมใส่ชุดไทยบรมพิชุดไทยแขนกระบอกที่โดดเด่นด้วยสะพักจริงๆแล้วชุดไทยศิวไลยคล้ายๆกับชุดไทยบรมพิมานค่ะ แต่เพียงแค่ห่มสะพักทับอีกชั้น
สวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าลงตัวกลมกลืนครับคุณธนโชติเชื้อวณิช พระราชทานเสื้อพระราชทานแขนยาวนะครับ และคุณสิริโสภาอันพิพัฒน์นะครับ ชุดไทยจักรพรรดินะครับ ซึ่งทั้ง3ท่านนะครับ เป็นกลุ่ม YEC ครับ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะยุคไหนนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกอกนะครับ พร้อมด้วยคุณเกษราพรธาระขจักรครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินเหล็กไฟครับ เรียกได้ว่าสวยสดงด โรงเรียนคำเตยวิทยาและโรงเรียนน้ำคำวิทยาคมนะครับ โดยผู้แสดงแบบนะครับ นางสาวธัญพรจาลุขมูล และเด็กหญิงณภัสสรจันปลิวครับ ทั้งสองคนมาในชุดไทยเรือนต้นครับ
สำหรับชุดไทยเรือนต้นตั้งตามชื่อพระตำหนักเรือนต้นในพระราชวังดุสิตเป็นชุดไทยแบบลำลองใช้ในโอกาสไม่เป็นทางการตัดเย็บด้วยผ้าฝ้ายจิตรลดาละโขฐานซึ่งเป็นชุดที่ใช้ในเวลากลางวันลักษณะทั่วไปคล้ายกับชุดไทยเรือนต้นค่ะเพียงแค่แตกต่างกันตรงคอเสื้อที่มีคอตั้งและมีแขนยาวจรดข้อมือนั่นเองค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับผู้แสดงแบบนะครับนางสาวประภัสสรพันเลอร์และนางสาวรจ
ราชพิธีและงานพิธีกลางคืน จริงๆแล้วชุดไทยอมรินทร์นะคะจะคล้ายกับชุดไทยจิตรลดา เพียงแค่แตกต่างกันตรงที่จะตัดเย็บด้วยผ้าไหมยก
พิมานครับ
สำหรับชุดไทยบรมพิมานนะคะตั้งตามชื่อพระที่นั่งบรมพิมานในพระบรมมหาราชวังใช้ในงานพระราชพิธีและงานพิธีกลางคืน ซึ่งชุดไทยบรมพิมานเป็นชุดไทยพระที่นั่งศิวาลัยมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังใช้ในงานพระราชพิธี
และนางสาววิรัญญาพุทธเจริญครับสวมใส่ชุดไทยดุสิตครับ
ทำไมคิดว่ามันเป็นชุดไทยเลย
สำหรับชุดไทยดุสิตนะคะจะเป็นชุดไทยคอกว้างแขนกุดและปักลายค่ะตัดเย็บด้วยผ้ายกไหมหรือว่ายกทองผ้านุ่งจีบเสื้อคอกว้างไม่มีแขนและปักดิ้นด้วยดิ้นเงินดิ้นทองหรือว่าลูกปัดนั่นเองค่ะ
ผู้แสดงแบบท่านต่อไปนะครับนางสาวปิยะ
ได้โดยสามารถทำเป็นสบายจับจีบ ความยาวสบายนะคะจะเสมอชายผ้านุ่ง
มาในชุดไทยจักรพรรดิครับ
สำหรับชุดไทยพระราชนิยม8แบบแบบสุดท้ายนะคะเราเรียกว่าชุดไทยจักรพรรดิค่ะซึ่งชุดไทยจักรพรรดินะคะจะเป็นชุดไทยสบายจีบทับด้วยผ้าทรงสะพัดท่อนบนห่มผ้าสองชั้นชั้นในมักจะเป็นผ้าสบายจีบและห่มสะพัดทับอีกด้านบนค่ะ
มากันที่รูปแบบของเสื้อตะและนายรัตภูมิชาราชครับ และอีกสองหนุ่มหล่อนะครับนายสุดนะครับเรียกกัน อย่างถนัดหูว่าเสื้อราชปะแตนนั่นเองนะครับซึ่งคำว่าราชปะแตนนะครับเพี้ยนมาจากคำว่าราชแพทเทิร์นนะครับเป็นการรวมคำระหว่างภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ต่อไปวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการนะครับมาในชุดไทยจักรีนะครับพร้อมด้วยนางสาวประภัสพรเกาะน้ำใสครับนักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการสวมใส่ชุดไทยดุสิตครับ
แสงไฟข้างหลัง
และคู่สองนะครับนางสาววริษฐาสว่างวงศ์ชาการใส่ชุดไทยเรือนต้นครับ สาวสศิวิมลบำเพ็ญชาติครับนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการนะครับสวมใส่ชุดไทยศิวาลัยพร้อมด้วยนางสาวทิติการหอมกลิ่นครับนักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการสวมใส่ชุดไทยจักรนะครับนำโดยคุณสำเรียงชื่นบานนะครับกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดพร้อมด้วยคุณเพ็ญพิษจันเหลืองครับ
ซึ่งทั้งสองท่านนะคะได้สวมใส่ชุดไทยเรือนต้นค่ะ
สวยสดงดงาม
และก็มีแขนที่ยาวจรดข้อมือนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีการประยุกต์นะคะนำผ้าสบายมาสวมใส่เพื่อความสวยงามอีกด้วยค่ะ
และก็
ขออนุญาตบันทึกภาพนะครับ ขออนุญาตให้สัญญาณครับ 1 2 3
ครับเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วน ขอเชิญรับชมครับ
ถ่ายทอดและรังสรรค์ชุดไทยทุกๆแบบนะครับล้วนแล้วแต่สามารถที่จะสวมใส่ออกมาได้อย่างสวยสดงด
ชุดไทยพระราชนิยมทั้ง 8 แบบนะคะ ก็คือชุดไทยที่ตั้งชื่อตามพระตำหนักและพระที่นั่ง มีที่มาจากการที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ บรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จประพาสยุโรปและอเมริกา เพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับ 15 ประเทศ ในปีพุทธศักราช 2503 ซึ่งสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระราชดำริว่า สตรีไทยในขณะนั้นไม่มีเครื่องแต่งกายที่เป็นแบบแผน หรือมีชุดประจำชาติเหมือนสตรีชาติอื่น ๆ พระองค์จึงมีพระราชสวนีให้ผู้เชี่ยวชาญค้นคว้าประวัติศาสตร์การแต่งกายแบบไทย เพื่อส่งให้ออกแบบฉลองพระองค์ เป็นชุดไทยแบบต่างๆ นั่นเองค่ะ
เรียกได้ว่าสวยสดงดงามนะครับทุกๆชุดนะครับแสดงออกซึ่งความเป็นชาติไทยนะครับ ซึ่งชาติไทยใครก็รักนะครับวันนี้เรามารวมใจพักนะครับแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับด้วยการทำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีอันงดงามทำรงไว้ซึ่งชุดประจำชาติไทยให้ชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่วโลกครับ
ท่านที่เคารพครับ หากท่าน ชอบใจสารที่นำเสนอนี้ก็ได้แชร์ไปยังเพื่อนๆ เพื่อเป็นการส่งเสริมและเผยแพร่ ชุดไทยพระราชนิยม ให้เป็นที่แพร่หลายในสังคมไทยสืบไป ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณครับ